กอตือกอกอปอป้าโอเสาชอชอัวลอเลียนอนองงหอเฮามอมีดดเด

ซจาะก้าเจะดนไตเจาะทงรอนจัวยอนจานอนหมอมหูลอลัวขอเข้ากองกอ ปลอปลางองวัวช่อชงบอมบัวคอขอจงช่อช่อ,อ,ขอ,ขอ,ชอ,ชอทอเทียรลวัวมลอมลอ่อชอทอนจอชอเชอ อเช้อนเจ้าจอนเจ้าบลอมบล่งบอมพงเจีทอนขวาพลอเพลาเกยท้อนทงท้อนช่อ,ชอปาของขี้ดง คองพีเด้ยอนฉาพร้อมรอชอนชั่วสอชอนซื้อพร้อมไพรอ่าวจ้าวดาวมาชินจีด,ดยได้ที่อ๋อถอนนี้เฉนเดอปากกดติดตามกูเทียก็กูเทียมากกำลังใจอวดดูหรืดใดจะนีซ้ายนะ้น